แต่ว่าใจถึงไหนบ้างวัดใจตัวเอง ท่านรับมาเพียงเท่านั้นท่านยันทุกอย่าง ถ้าสมมติว่าบรรดาท่านนั้นหลายอยากจะถามว่าถ้าตัวเองไม่ได้อภิญญาพระสมาบัติอย่าลืมนะ คำว่าอภิญญาพระสมาบัตินี่ต้องเป็นพระอริยเจ้าจึงจะเข้าได้ แล้วก็ต้องเป็นพระอริยเจ้าที่เคยผ่านอภิญญาที่เป็นฌานโลกีมาก่อน แล้วท่านเองก็ใช้ยันเข้าไปถึงสมาบัติแปด ฟังตอนนี้ก็คงจะนั่งคิดกันสิ ว่าฉันไม่ได้อย่างนั้นนี่ฉันจะทำได้หรือ ต้องถามว่าไอ้ตัวเองนะมันดีหรือมันเลว ฟังมาแล้วเท่าไหร่ ทำไมจึงไม่ทำ ถามตัวมันดูตัวอย่างพระเจ้ากุมารนี่ถามตัว จะเห็นแก่ตัวหรือว่าจะเห็นแก่พระศาสนา สะสมความเลวอะไรไว้ในใจไว้บ้างความรัก ในโลกธรรมความโลภความโกรธความหลง มีอะไรบ้างดึงมาออกมาเสียหมด ห้ามหันฟันทิ้งเข้าไว้ อย่าไปพอกพูนกำลังใจด้วยความเดี๋ยวจะบอกว่าหมายอยากจะเป็นเหี้ยได้ไง อย่าเอากลิ่นเหี้ยอย่าเอาลายเหี้ยเข้าไปเพียงฝังฝังไว้ในใจไอ้อะไรสิ่งที่มันเป็นเหี้ยมันจะไหลมาข้างนอกด่ามันแบบนั้นสิ ถ้าใจมันเลวแล้วก็ด่าแบบนั้นบอกเองนี่มันเลวก็เหี้ยเสียแล้วนี่ นี่เขาด่าตัวเองกันแบบนี้ อัตนาโจติยตานัง ไม่ใช่ทำเป็นผู้วิเศษถ้าเราจะทำบ้างทำยังไงเวลาจะหมด เริ่มจับจุดเช้ามืด ทรงอารมณ์สมาธิให้มันทรงสูงสุดที่สุดเท่าที่เพียงเราจะพึงทรงได้ ทรงให้นานเท่าไรได้ก็ยิ่งดีอย่ารีบถอน เมื่อเวลาคลายมาแล้วจิตตั้งอยู่ในอุปจาระและปฐมฌานอยู่ตลอดทั้งวัน ถ้าอารมณ์จะสั้นหลบเข้าที่สงัดนิดหนึ่งทำจิตให้ทรงถึงจิต สูงอารมณ์สมาธิสูงสุดเท่าที่จะพึงทำได้จะทำงานทำการอะไรอยู่ก็ตามไอ้สมาธิจะไปนั่งขัดสมาธินั่งพับเพียบอยู่เสมอเลยนะ มันไม่มีผลหรอกมันต้องทรงได้ทุกขณะแม้แต่กิจการงานที่เราทำอยู่ ให้จิตมาทรงอยู่ในอารมณ์ของความดีในขั้นอุปจารสมาธิหรือปฐมฌาน วันทั้งวันอย่างนี้ความเป็นพระอรหันต์มันจะไม่ใช่ของยาก ถ้าภายหลังจะบอกว่าง่ายเหลือเกิน ถ้าคลายออกมาจากสมาธิจิตก็จับวิปัสสนาญาณตามที่ศึกษามาแล้วเนี่ยเราศึกษาก็ยังท่วมแล้วไม่ใช่แค่พอดีแล้วจิตมันฟุ้งซ่านไปทีทิ้งวิปัสสนามาจับอารมณ์สมาธิ สลับกันไปสลับกันมาอย่างนี้ความดีมันก็จะปรากฏชัด คำว่าทุกข์ที่องค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภาคสอนท่านผู้เฒ่ามันเป็นของไม่ยากสำหรับเราผู้เอาดี แต่ว่าน่าสลดใจอยู่นิดนะ บางทีเดินไปเดินมา เห็นพระบางท่านเก็บตัวมากเกินไปก็น่าสงสาร คำพยากรณ์ใดๆจะพึงคิดว่ามันจะได้ตามคำพยากรณ์นะถ้าปฏิบัติตนอย่างนั้น มันจะไม่ได้อะไรเลยเพราะเราหมกมุ่นเกินไปเอาละบรรดาท่านทั้งหลาย เวลานี้ก็หมดแล้วขอท่านทั้งหลายตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น ทรงอยู่ในอิริยาบถทั้งสี่นั่งก็ได้ยืนก็ได้เดินก็ได้นอนก็ได้ตามอัธยาศัย จึงกว่าจะได้เวลาที่ท่านเห็นว่าสมควรสวัสดี
นะโมตัสสะหนังสือหาดูหนังสือนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัพพังอปราทังขมตุโนภันเต อุกาสะทวารตเยนกตังสัพพังอปราทังขมตุโนภันเต อุกาสะขมามะภันเต โยโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธสวากขาโตเยนะภควตาธัมโม สุปฏิปันโนยสสะภควโตสาวกสังโฆ ตัมมยังภควันตังสัทธัมมังสัสสังฆัง อิเมหิสการเรหิยทาระอัง โลปิเตหิอภิปูชยามะ สาธุโนพันเตภควาสุจิราปรินิพุโตปิ ปัจฉิมาชนะตานุกัมปมานัสสา อิเมสการเรทุกตาปนาการภูเตปฏิคันหาตุ อัมหากังทีครตังหิตายะสุขายะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ อันธรรมยังพุทธัสสะภควโตปุพพานมการันเจวพุทธานุสตินยัญจะกโรมาเส นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะตังโคปนะภะคะวันตาเอวังกัลยาโนกินติสันโตอภุคโต อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตรปุริสธรรมสารถิสันทาเทวมนุสานังพุทโธภควาติอันธรรมยังพุทธาภิกิติงกโรมาเส พุทธวาลหันตวลตาทิคุณาภิยุนโต สุนทาพิยานกลุณาหิตมาคตันโต โพเทสิโยสุชนะตังกัมมลังวสุโล วันทามหังตมลนังติลตาจิเนทัง พุทโธโยสัมภปานินังสรนังเขมมุตตมังปัทมานุสติทานังวันทามิตาสิเรนะหังพุทธัสสะหัสมิทาสววพุทโธเมสามิกิสโร พุทโธทุกขัสสคาตาจวิทาตาจหิตัสเม พุทธัสสะหังนิยาเทมิสริรันจีวิตันจิตทัง วันทันโตหังจริสามิพุทธัสเสวตุโพธิตัง นาทิเมสรนังอัญญาพุทโธเมสรนังวลัง เอเตนะสัญจวันเจนวันไตยังสันตุสาสเน พุทธังเมวันธมาเนนยังปุญญังปสุตังอิทธา สัพเพปิอันตลายาเมมเหตุตัสสเตชะสา กายเยนวาจายุวเจนตสาวาพุทเทกุกัมมังปะกันตังมิยายังพุทโธปฏิกันหตุอัตยันตังกาดันตะเรสังวริตุงวพุทเท อันธรรมยังธรรมานุสตินยังกโรมาเสสวาคาโตภควตาธัมโม จันทิติโกอาการิโกเอหิปันติโก โอปนยิโกปัจจตังเวทิตัมโพวินยุเห ติอันธรรมยังธรรมาภิกิติงกโรมาเสสวาคาตตาทิคุณโยควเตนะไสโย โยมังคปังกปริยันติวิโมกขเพโท ธัมโมกุโรกปตนาตถทาริธาริวันธามหังตมหลังวรธรรมเมตัง ธัมโมโยสัมภปานินังสรณะเกมมุตตมัง ทุติยานุสติทานังวันทามิตังสิเรนะหัง ธัมมัสสะหัสมิทาโสวธัมโมเมสามิกิสโร ธัมโมทุกขัสสคาตาทวิทาตาใจหิตัสสเม ธัมมัสสะหังนิยาเทมิสริระชีวิตันจิตัง วันทันโตหังจริตามิธัมมัสเตวัตุธัมมตัง นัตถิเมสรนังอัญญะธัมโมเมสรนังวลัง เอเตนะสัญจวันเจนวันใจยังสันตุสาสเน ธัมมังเมวันธมาเนนะยังปุญญาปตุตังอิทธา สัมเพปิอันตลายาเมมเหตุงตัสสเตชะสะ กายเยนวาจายวเจตสาวาธัมเมกุกัมมังปะกันตังมิยายังธัมโมปฏิคันหตุอัตยันตังการันตเรสังวริตุงวัธัมเม อันธรรมยังสังขานุสตินยังกโรมสีสุปฏิ